สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ เรามาถึงฮีบรูบทที่สิบสองแล้วนะครับซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายหรือโค้งสุดท้ายก่อนที่จะจบพระธรรมฮีบรูนะครับ พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ผมอยากอัญเชิญมาเป็นตอนสั้นๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อในวันนี้ก็คือข้อที่หนึ่ง สอง สามนะครับ ฮีบรูบทที่สิบสองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามนะครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีพยานมากมายอยู่รอบข้างอย่างนี้แล้วก็ขอให้เราละทิ้งทุกอย่างที่ถ่วงอยู่และบาปที่เกาะแน่นขอให้เรายังคงวิ่งแข่งด้วยความทรหดอดทนในการแข่งขันที่อยู่ข้างหน้าเรา โดยจับตามองที่พระเยซูผู้เบิกทางความเชื่อและผู้ทรงทำให้ความเชื่อนั้นสมบูรณ์ พระองค์ทรงสู้ทนต่อกางเขนเพื่อความยินดีที่อยู่ต่อหน้าพระองค์ทรงถือว่าความอับอายนั้นไม่เป็นสิ่งสำคัญและพระองค์ประทับเบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้า พี่น้องครับเมื่อวานนี้ได้พูดถึงเรื่องของการวิ่งมาราธอนซึ่งเป็นชีวิตคริสเตียนนะครับสามารถเปรียบเทียบได้อย่างนั้น แต่การวิ่งมาราธอนนั้นแน่นอนครับสี่สิบสองกิโลนะครับ เป้าหมายเป็นเรื่องที่สำคัญ ในข้อที่สองนะครับของพระธรรมฮีบรูบทที่สิบสองนี้ ได้พูดว่า หมายเอาพระเยซูเป็นเป้าหมายนะครับโดยจับตามองที่พระเยซูผู้เบิกทางความเชื่อ และผู้ทรงทำให้ความเชื่อนั้นสมบูรณ์ พี่น้องครับเป้าหมายของเราก็คือพระเยซูครับพระองค์ทรงเป็นต้นแบบเป็นโมเดลของการวิ่งหรือการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวัน พระเยซูเป็นผู้ที่ริเริ่มความเชื่อความศรัทธานี้และผู้ทรงทำให้ความเชื่อความศรัทธาของเรานั้นสมบูรณ์หรือสำเร็จ พี่น้องครับการที่เราจะต้อง มองพระเยซูให้ชัดเจน มองพระเยซูให้เป็นเป้าหมาย ในการวิ่งในการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันนั้นให้ชัดเจนครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเป้าหมายของเราเบลอๆหรือไม่ชัดเจนนะครับเราก็ไม่มีโมเดลเราไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนเราก็จะเดินต่อไปไม่ได้สเปะสปะและแถมยังถูกรบกวนถูกดึงจากสิ่งต่างรอบตัวรอบข้างข้างทางครับริมลู่วิ่งของเรานี่แหละครับคือสิ่งที่มันจะดึงเราให้เราเสียเวลาและถ้าเราหลงไปกับมันแล้วเราก็วิ่งไปจนถึงเป้าหมายหรือจุดหมายไม่ได้ เยซูผู้ทรงเป็นผู้ที่ริเริ่มบุกเบิกความเชื่อของเรานั้นผู้ได้ทำให้ความเชื่อของเราสำเร็จพระองค์ได้ทรงวิ่งเข้าเส้นชัยไปแล้วครับพระองค์ถึงเส้นชัยไปแล้วครับเพราะฉะนั้นความหมายของคำแปลที่ว่าผู้ริเริ่มหรือผู้บุกเบิกนะครับคือเป็นหมายความว่าแหล่งที่มาครับมีความหมายว่าแหล่งที่มาหรือผู้ให้กำเนิด ฉะนั้นพี่น้องครับพระเยซูนั้นเป็นแหล่งที่มา แหล่งที่มาของอะไรครับแหล่งที่มาของความเชื่อที่จะทำให้เราทั้งหลายมองพระองค์ให้ชัดนะครับเลียนแบบพระองค์ให้ได้และเราก็จะสามารถเดินตามพระองค์ไปถึงเป้าหมายเดียวกันกับพระองค์ได้และนั่นคือความครบถ้วนสมบูรณ์แบบครับ ไม่เพียงแต่คำว่าผู้บุกเบิกนะครับหรือแหล่งที่มาก็อาจจะแปลว่าผู้ให้กำเนิดก็ได้ครับนะเป็นต้นกำเนิดพระเยซูเป็นต้นกำเนิดในความเชื่อความศรัทธาของเราครับเพราะฉะนั้นพระองค์เมื่อเริ่มต้นการดีแล้วพระองค์จะทรงทำให้สำเร็จและความสำเร็จนั้นก็คือความครบถ้วนบริบูรณ์นั่นเอง องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะครับพระเยซูคริสต์เจ้าของเรานั้นทรงเป็นทั้งแหล่งที่มาและเป็นความครบถ้วนสมบูรณ์ แห่งความเชื่อศรัทธาของพวกเรานั่นหมายความว่าพระองค์เป็นอัลฟาและโอเมก้านะครับอัลฟาก็คือเป็นอักษรตัวแรกของภาษากรีกและโอเมก้านั้นก็เป็นอักษรตัวสุดท้ายของภาษากรีกเปรียบเทียบกับกอไก่กับฮอนกฮูกนะครับ พระเยซูเป็นกอไก่และเป็นฮอนกฮูกของเรามีความหมายลึกซึ้งครับก็แปลว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ที่เริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างและพระองค์ก็คือความครบถ้วนสมบูรณ์แบบในอนาคต พี่น้องครับองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานั้นทรงเป็นทั้งแหล่งที่มาและความครบถ้วนสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นพระองค์จะทรงทำให้สำเร็จครับนี่ไม่ใช่เป็นการเล่นคำนะครับหรือเป็นโวหารนะครับแต่มันเป็นเรื่องจริงครับเพราะว่าพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ทรงวิ่งแข่งสำเร็จเรียบร้อยแล้วพระองค์ทรงร้องที่กางเขนนะครับว่าสำเร็จแล้วพี่น้องจำได้นะครับ ขณะที่พระองค์เป็นผู้ที่ทำให้ทางแห่งความเชื่อสมบูรณ์เพราะพระองค์ได้ไปถึงจุดหมายนั้นแล้วอย่างประสบความสำเร็จนะครับ พระคัมภีร์ได้กล่าวต่อไปว่าพระองค์หรือพระเยซูนั้นหมายตา ไว้ที่ความรื่นเริงยินดีที่ได้เตรียมไว้สำหรับพระองค์ คำว่าความรื่นเริงยินดีที่ได้เตรียมไว้สำหรับพระองค์นั้นก็มีความหมายว่าพระองค์ได้ประทับอยู่บนบัลลังก์นิรันดร์ ผู้เชื่อซึ่งมีส่วนในความรื่นเริงนี้ เราก็สมควรอย่างยิ่งที่จะต้องเฝ้ารอและหมายตาไว้นะครับ จดจ่อครับจดจ่อที่พระเยซูครับหลังจากการทนทุกข์หรือขณะที่เราทนทุกข์อยู่นั้นเราต้องจดจ่ออยู่ที่พระเยซูครับ เราต้องมองเห็นกางเขนนะครับและความ อับอายที่พระเยซูได้รับบนกางเขนนั้น แต่ในที่สุดพระเยซูก็รับชัยชนะครับและพระองค์ก็เสด็จประทับณเบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้าครับ และพระองค์ กำลังอธิษฐานเผื่อพวกเราอยู่ หลังจากที่พระองค์ได้รับชัยชนะแล้ว และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงพระคัมภีร์ได้บรรยายถึงเรื่องราวต่างๆเหล่านี้จริงว่าพระเยซูอธิษฐานเผื่อเราครับ อธิษฐานเผื่อเราให้เรามี ความการรักษาความเชื่อศรัทธาไว้จนถึงที่สุดและพัฒนาความเชื่อศรัทธานั้นให้เป็นการเชื่อฟังและการที่เราจะรักพระองค์รับใช้พระองค์เมื่อเราจากตรงนี้ไปเมื่อไหร่นั่นแหละครับคือเราไปถึงความสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วครบถ้วนสมบูรณ์ครับ เพราะฉะนั้นการประยุกต์ใช้ความจริงในข้อนี้ก็คือว่า ให้พวกเราเนี่ยครับที่ยังวิ่งแข่งอยู่เนี่ยเราจะต้องไม่ละสายตาจากพระเยซูต้องจับจ้องสายตาไปที่เส้นชัยที่พระเยซูกำลังรอคอยเราพร้อมกับบรรดาพ่อหมู่แห่งความเชื่อทั้งหลายพร้อมกับบรรดาบรรพชนที่อยู่ใน Hall of Fame หรือทำเนียบบรรดา บรรพชนแห่งความเชื่อทุกทุกคน นะครับสิ่งที่แบบผมอยากจะเน้นก็คือว่าพระเยซูพระองค์ไม่ได้ถือว่าความละอายเป็นเรื่องสลักสำคัญ นั่นหมายความว่าไงครับหมายความว่า พระเยซูพระองค์ไม่ถือว่าหน้าตาการยอมรับอะไรต่างๆที่เป็นศักดิ์ศรีและเกียรติของพระองค์นั้นเป็นสิ่งที่จะต้องนับถือแต่พระองค์ทรงสละ พระองค์ไม่ได้ยึดถือสิ่งเหล่านี้ครับพระองค์ไม่ได้ให้ความสำคัญสิ่งเหล่านี้ครับพระองค์ไม่ได้ นับถือสิ่งเหล่านี้ว่าสิ่งเหล่านี้นั้นมันเป็นความจำเป็นที่พระองค์จะต้องมี พี่น้องครับการเสียสละแบบนี้ครับภาษาพระคัมภีร์ว่า empty himself empty คือทำตัวเองให้ว่างเปล่านะครับ empty นะครับเป็น verb นะครับ empty himself คือทำตัวเองให้ว่างเปล่าพระเยซูพระองค์ได้ทรงลดพระองค์ลงและพระองค์ทำตัวเองให้ว่างเปล่าครับเปล่าคือไม่มีอะไรเลย และในวิดีกันครับความเป็นพระเจ้าพระลักษณะของพระองค์ที่ยิ่งใหญ่สูงสุดนั้นพระองค์ได้ทรงละไว้ พระองค์ไม่ได้นำมาใช้ ในขณะที่พระเยซู ได้เสด็จขึ้นบนไม้กางเขนพระเยซูทรงสละสิทธิ์ครับสละสิทธิ์ที่จะไม่ใช้พระลักษณะของพระเจ้าบนไม้กางเขนพระเยซูแท้จริงแล้วมีสิทธิ์มากมายนะครับในการที่จะทำการอัศจรรย์ในการที่จะเสด็จลงจากไม้กางเขนได้พระเยซูสามารถที่จะให้พระองค์ไม่สิ้นพระชนได้และรอดจากการถูกข่มเหงถูกประณามถูกตรึงกางเขนได้แต่พระเยซูไม่ทำในฐานะที่พระองค์แท้จริงแล้วเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พระองค์สละสิทธิ์ที่จะไม่ทำเช่นนั้นถามว่าทำไมครับสาเหตุก็คือพระองค์รักเราทั้งหลายทุกคนครับ พระองค์ปรารถนาที่ให้เราทั้งหลายนั้นได้รับการไถ่ พระองค์รู้พระองค์ทรงทราบว่าการสิ้นพระชนม์ของพระองค์นั้นมีความหมายอย่างมากยิ่งสำหรับ บรรดาประชากรที่พระองค์ทรงรักสำหรับลูกแกะของพระองค์ นั้นในข้อที่สามและข้อที่สี่นะครับ ก็ทำให้ผู้เขียนฮีบรู ผู้เขียนหนังสือฮีบรูว่าท่านทั้งหลายจงพินิจคิดถึงพระองค์ ผู้ได้ทรงทนเอาการติเตียนนินทาแห่งคนบาปต่อพระองค์มากเท่าใด เพื่อทั้งหลายจะได้ไม่อ่อนระอาใจ ทั้งหลายยังไม่ได้สู้รบกับความบาปจนถึงโลหิตตก พี่น้องครับ การเปรียบเทียบการวิ่งทางไกลนะครับก็คือการต่อสู้ครับ การต่อสู้กับตัวเองใช่ไหมครับ และผู้เขียนพระธรรมฮีบรูนั้นเตือนความจำเราให้เราจะต้องคิดถึงพระเยซูบ่อยๆพินิจคิดถึงพระเยซูบ่อยๆพระเยซูผู้ได้ทรงทน ทนการติเตียนการนินทาของคนบาป พี่น้องครับเราทั้งหลายจะไม่อ่อนใจอ่อนระอาไม่ท้อไม่ถอย เพราะอะไรครับเพราะว่าพระเยซูทรงรับสิ่งต่างเหล่านี้ไว้ พระองค์ทรงเคยที่จะแบกเอาสิ่งต่างเหล่านี้เหมือนกับที่เราเวลานี้กำลังแบกอยู่ พระองค์ทรงยอมทนต่อการต่อต้าน พระองค์ทรงยอมทนต่อการติฉินนินทาว่าร้าย หมายปองด้วยความร้ายกาจโหดเหี้ยม พี่น้องครับการต่อต้านอย่างหนักขนาดนี้ครับพระเยซูยังทนได้พระองค์ยอมที่จะทน เพราะฉะนั้น ผมอยากจะหนุนใจนะครับอย่าท้อใจครับเมื่อเราเจอการต่อต้าน อย่าหวั่นไหวครับเมื่อเราต้องสู้รบกับความบาป แต่พระคัมภีร์บอกว่าเรายังไม่เคยสู้รบอะไรกับความบาปจนกระทั่งถึงโลหิตเราตกเลย นั่นหมายความว่าครับหมายความว่าเรายังไม่เคยต่อสู้กับความบาปจนกระทั่งเราตายครับ โลหิตตกเนี่ยก็คือเล็งถึงการที่พระเยซูทรงลงเอยด้วยการหลั่งพระโลหิตของพระองค์เพราะจุดยืนเพราะคำสอนของพระองค์เพราะว่าแผนการของพระองค์เป้าหมายของพระองค์ชัดเจนครับ ฉะนั้นพี่น้องครับ พระองค์ได้ทรงสิ้นพระชนม์ไม้กางเขน นะครับโลหิตของพระองค์ตก พวกเรา มีใครไหมครับที่เคยเจอการต่อต้านระดับนี้ และมากขนาดนี้ นะครับ และเราเป็นยังไงบ้างครับ พี่น้องครับความหมายที่ซ่อนอยู่ที่ผู้เขียนพระธรรมฮีบรูจะสื่อต่อก็คือว่าสู้ต่อไปครับวิ่งต่อไปครับอย่าหยุดอย่าเลิกอย่าท้ออย่าถอยครับสู้ต่อครับและนี่คือสาระสำคัญของ ข้อที่สามและข้อที่สี่นี่นะครับ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่ง สำหรับความรักมั่นคงของพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงเรียกและทรงเลือกข้าพระองค์หลายไว้ เป็นบุตรของพระองค์เป็นลูกที่รักของพระองค์ และพระองค์ได้ทรงประทานกำลังเรี่ยวแรงที่ข้าพระองค์หลายนั้นจะสามารถดำเนินชีวิตจะสามารถวิ่งมาราธอนของชีวิตต่อไปได้ ขอการทรงนำของพระองค์มาถึงพวกข้าพระองค์หลายทุกคนที่จะละทิ้งสิ่งที่ถ่วงอยู่และที่จะสามารถพินิจพิเคราะห์เอาพระเยซูเป็นที่ตั้งเอาเป็นเอาพระเยซูได้เป็นเป้าหมายชีวิตของพวกเราต่อไป ขอบคุณพระองค์อธิษฐานมอบชีวิตของข้าพเจ้าหลายให้เป็นเครื่องบูชาที่จะนมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและความจริงให้เป็นผู้ที่พระองค์ได้ทรงเจิมตั้งให้ข้าพเจ้าหลายนั้นทำพันธกิจของพระองค์ ที่ยิ่งใหญ่มาก ข้าพเจ้าหลายรู้สึกมีสิทธิพิเศษในการรับใช้พระองค์ ขอบคุณพระองค์อธิษฐานกราบทูลในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่เดือนพรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
ผ่านมา มากมาย ชีวิตที่ลงไป ลึกในใจแสนเจ็บ เหลือเกินใครจะทน เลี้ยวมองไปไม่มีใครเคยเข้าใจ ตัวฉัน จากใจที่ล้มลง ได้เจอ รักมันคง มากจนเต็มหัวใจ พร้อมจะเดินต่อไป พบทางเดินที่ดีเกินกว่าที่เคย ผ่านมา มีพระเยซู อยู่กลางหัวใจ ไม่เคยเดินไปลำพัง ไม่มีทางจะเดินหลงไป อยู่ในทางที่มีความหมายมากมาย จากใจที่ล้มลง ได้เจอรักมันคง มากจนเต็มหัวใจ พร้อมจะเดินต่อไป พบทางเดินที่ดีเกินกว่าที่เคย ผ่านมา มี พระเยซู อยู่กลางหัวใจ ไม่เคยเดินไปลำพัง ไม่มีทางจะเดินหลงไป อยู่ในทางที่มีความหมายมากมาย มีพระเยซู อยู่กลางหัวใจ ไม่เคยเดินไปลำพัง ไม่มีทางจะเดินหลงไป อยู่ในทางที่มีความหมายมากมาย มีพระเยซู อยู่กลางหัวใจ ไม่เคยเดินไปลำพัง ไม่มีทางจะเดิน หลงไป อยู่ในทางที่มีความหมายมากมาย มีพระเยซูอยู่กลางหัวใจ ไม่เคยเดินไปลำพัง ไม่มีทางจะเดินลงไป อยู่ในทางที่มีความหมายมากมาย